จัดให้ไปหล่อๆนะครับใบนี้ตู้ทึบสูง2 เมตร 10นะครับจัดให้พี่เข้าไปแบบว่าคมๆนะครับ เป็นหัวซิ่งท้ายซิ่งนะนี่จัดให้พี่เข้าไปนะครับเนี่ย อันนี้1 นิ้วสอดนะครับจัดให้พี่เข้าไปแบบว่าคมๆ1 นิ้วสอดนะครับโอ้โห แหลมปี๊ดแหลมปี๊ดนะจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆเลยครับมาดูทรงด้านท้ายนะครับ ว่าพี่เขาจะเป็นทรงไหนนะครับมาดูกันป่ะ นี่นะครับมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ พี่เขาจัดเป็นท้ายซิ่งทรงเว้าหล่อๆนะครับใบนี้นะครับพร้อมไฟนะครับไฟสองสีนะครับ อันนี้เป็นสีแดงส้มนะข้างละสี่ดวงนี่ จัดไฟแหลมๆเลยครับภายในก็ใส่เป็นไฟนะครับไฟในเก๋งนะครับหนึ่งดวงตรงนี้นี่ไม้อัดเราใส่ให้รอบคันแบบนี้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ทุกคันทุกหลังจะได้ไม้อัดแบบนี้นะครับเต็มๆแบบนี้จุๆแบบนี้นะครับ ทุกคันนะ จัดให้พี่เข้าไปนะครับ งานตึงๆสำหรับใบนี้ครับจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆนะครับ ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับ ผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้เลยนะฮะ ฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ
รักกันเนิ่นนานปี แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้า ก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลาง แสงตะวันจะส่องเป็นพยานความรัก ให้เธอกับฉันรักกันนานนานปี มองมองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทาย มองมองไปมองบนฟ้ามองสิเธอยามราตรีการกำลังจะอันตรธานพออีกไม่นานฟ้าทอแสงเป็นประกายดาวเป็นพยานให้ฟ้าเป็นพยานจันทราเป็นพยานทอแสงรัตติการบอกดินเป็นพยานบอกฟ้าเป็นพยานจะคอยบริบาลรับใช้บริการหมอกขาวเป็นพยานลมหนาวเป็นพยานถ้าเธอดาวค้างฉันเป็นดาวบริวารให้เราเป็นพยานให้รักเป็นพยานไม่ใช่แต่รักแต่รักเธอมากมายไปตลอดกาลแค่เพียง